ก็ชื่อปืนครับผม ตอนนี้ก็ทำเป็นแอดมินเพจรีวิวเกียร์อยู่ครับตอนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อส้มโอค่ะ ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ
มาตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่พี่
ตื่นเต้นนะ เมื่อคืนเอ่อเตรียมตัวมายังไงบ้างไหม
ก็นั่งคิดว่าเออจะคิดบทคุยอะไรยังไงดี เสื้อผ้าจะแต่งตัวยังไงดีอะไรเงี้ย
อ่า
ตื่นเต้นไหม
ก็ตอนนี้ยังแต่ว่า
ตอนนี้ยังใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ยัง
แสดงว่าพร้อม
พร้อม
เดี๋ยวพี่จะให้หนูอ่ะโทรคุยกับเขาสามคำถาม
งั้นเดี๋ยวเอ่อ Lady First ก็ให้สมอถามก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อยากถามพี่ปืนในเรื่องของมุมมองความรักค่ะ
มันเหมือนอยากมีคนรักที่แบบว่า สมมติเขาทำงานเสร็จประมาณห้าโมงหกโมงพี่ก็อยากเป็นคนที่แบบว่าเหนื่อยไหมเอาพลังไปอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นพลังบวกให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความชอบส่วนตัวของพี่ปืนมีอะไรบ้าง
พี่เป็นคนที่ไม่ได้เที่ยวกลางคืนไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบดูอนิเมะเล่นเกมซะส่วนใหญ่ประมาณนั้นจ้ะ
ถ้าสมมติว่าแฟนเป็นคนคิดมากเนี่ยพี่ปืนจะรับมือยังไงคะ
แฟนเป็นคนคิดมากเหรอก็อยู่กับเขาอยู่ข้างๆเขาให้เขาเข้าใจเพราะว่าพี่ก็เป็นคนคิดมากเหมือนกันก็เลยพอรู้ดีว่าคนคิดมากมันเป็นยังไงก็ไม่อยากให้อยู่คนเดียวเพราะว่าคนคิดมากไม่อยู่คนเดียวอ่ะฟุ้งซ่านเก่งมากคิดอะไรไปเรื่อยเก่งมาก
ใช่
อืม อย่างที่พี่บอกไปว่าพี่ชอบพวกดูอนิเมะหรือพวกดูการ์ตูนเงี้ยหนูโอเคไหมกับผู้ชายที่ดูอนิเมะหรือดูอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะหนูเปิดรับสิ่งที่ชอบของกันและกันก็คือหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็คือ ถ้าเกิดหนูไม่ชอบอะไรหรือว่ายังไม่เคยทำอะไรเงี้ยคือหนูสามารถเปิดใจที่จะลองทำด้วยได้
คือตะกี้ที่พี่ถามที่พี่บอกไปแล้วคือพี่เป็นคนที่ไม่เที่ยวกลางคืนแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ก็ส่วนใหญ่อยู่แต่ในในในห้องคอนโดแล้วก็ดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมไปเอ่ออันนี้หนูโอเคไหมคะ
โอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าหนูก็เป็นคนที่ไม่เที่ยวเหมือนกัน
ตะกี้หนูถามพี่แล้วนะว่าเออมุมมองความรักพี่เป็นไงงั้นพี่ถามหนูบ้างว่าสำหรับความรักครั้งนี้หรือความรักที่จะเกิดขึ้นกับหนูเนี่ยหนูอยากได้อะไรมากที่สุดคะสำหรับหนู
คือหนูอยากมีใครสักคนก็คือ อยากให้เขาเข้ามาเป็น partner เป็นทั้งแฟนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นคือเหมือนเป็นทุกๆอย่างที่ คือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาคำว่าแฟนมามามานิยามกับมันอย่างเดียว อย่างอย่างที่พี่พูดเลยก็คือเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตกันและกัน
อ๋อก็คือก็คือรับรับในสิ่งที่เขาเป็นมาก่อนหน้านี้ให้ได้ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นไงบ้างครับวันนี้
เขิน <laughs> เขินไม่ไม่ได้คุยแบบนี้มานานมากแล้วอะไรอย่างนี้
เขินมากๆตอนแรก ส้มก็คิดว่าส้มจะแบบไม่ได้เขินไม่ได้เก่งอะไรนะแต่พอลองคุยไปแล้วแบบ เขินมาก
พอใจกับคำตอบของ
พอพอใจกับคำตอบเขาเหมือนกันเพราะว่าอืมสมัยเนี้ยพอยิ่งเราอายุเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมุมมองความรักยิ่งไม่เหมือนตอนที่เราแบบยังอายุแบบยังเลขสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยจากความที่แบบต้องการรักมันมีเพิ่มขึ้นคือต้องการเข้าใจกันแค่นั้นประมาณนั้น
เราจะไปตามหาคนที่ผูกริบบิ้นแดงที่ข้อมือเหมือนกัน
อ่าได้ครับ
เราจะใบ้ทางนั้นนะคะ เป็นคำกรว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
พี่ให้ดู quest นี้นิดหนึ่งนะเขาจะอยู่ในร้านที่มี
อ่า
hidden แบบนี้ คิดว่าหาได้ไหม
หาได้พี่
อ่าโอเคโอเคนะงั้นเดี๋ยวผูกข้อมือเลย
โอเค แค่บอกร้านสีเขียวชื่อคล้ายป่าอยู่ข้างปั๊มก็เก็ตแล้วพี่
พี่บอกอะไรให้นะสยามมีร้านที่เราว่าเนี่ยอยู่สามสาขา
ไม่น่ากระหยิ่มยิ้มย่องเลยกูเนี่ย ถ้าโสดก็โสดมานานแล้วพี่ประมาณสองปีกว่าๆพี่
สองปีกว่า
ไม่ได้มานานแล้วใช่
มีมีอะไรฝังใจกับรักครั้งก่อนๆไหม
ก็กับการที่เราแบบว่าเราทำให้เขาทุกอย่างอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบว่าเขาไม่ได้ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลัวเหมือนกัน
อ่าฮะ
โสดมา จะสองปีแล้วค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะคนน่ารักขนาดนี้
ขอโทษนะครับ รู้ไหมครับว่าอเมซอนอยู่ตรงไหน ข้างสวนนู่นเลยใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จริงๆสเปคไม่มีตายตัวเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าชอบก็คือชอบคนบุคลิกดี
นะคะ
แล้วก็ชอบคนที่แบบ mindset ดี คือรู้สึกว่า เขาสามารถทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
ก็บอกอยู่ตรงสวนเหรอ ชื่อปืนนะฮะ
ส้มโอค่ะส้มโอค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมเอ่อถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ตามเกณฑ์เนี่ยนะต้องถูกลงโทษ นะครับเกมเนี่ยนะชื่อว่าเกมปิดหูทายคำจับเวลาแล้ว
โอเค
เธอ
อ่า อ่า
อะไรอ่ะ
เป็นเนื้อเป็นเนื้อเพลงอ่าโอ้ เธอ
เธอเป็นไรเปล่า
มา ไม่ใช่โอ้ มา
ปาก
มา
บ้าง
อ่า
เพลงเหรอคะ เพลงเหรอ
ใช่ใช่เพลงครับเพลง
เพลงเพลงเพลง
เพลง
เพลงเพลง
ของใคร
นนนนทนนท์
นนทนนท์
อ่า
อันเนี้ยคืออะไร
ละลายละลาย ละลาย
เธอ
เออ มา
มา
อ่า
เธอมากับผล
โอ้ยนนท์กับนนท์นนท์นนท์เธอมากับฝน
เธอมาทำ เธอมาทำให้ฉันหวั่นไหว
โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
อีกนิดเดียว เออละลายเธอมาทำให้ละลาย
เธอมาทำให้ละลาย
เออ
อ่าโอเคอ่ะอีกอีก
ได้เฉยเลย
อาจจะอีกสักข้อหนึ่งอีกสักข้อหนึ่ง
ของใคร
ลิปตา
ลิปตา
อย่ายิ้มอย่า
ตา
ไม่ใช่อย่า อย่า
กา
อย่า
อย่า
เออ
อย่ายิ้ม
อ่า
ไม่เคยฟังแน่เลยอะ
เคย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 เลยแหละกูกอดหูทุกวันเลยเนี่ย
อย่ายิ้ม
อ่า
เออ
เดี๋ยว
อย่ายิ้มเดี๋ยว
เดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวผม
อ่า
อย่ายุ่งเดี๋ยวผมตาย
เพลงเหมือนเดิม
เพลงของใครอะคะ
โอ้
ตา มอง
เห็น
เห็น ทาง
เอ่อเงา
เงา
ใน
เห็นเงาในตาฉันไหม
เออโอเค
หนูไม่เคยเล่นจริงๆเลยเกมอย่างเงี้ย
วันนี้เนี่ยนะก็ถือว่าทำกันได้นะครับ แต่ว่าใช้เวลาไปเนี่ยเลยสองนาทีตั้งแต่ข้อแรกแล้ว เดี๋ยวเรามีบทลงโทษ เราจะมีชุดให้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กันนะครับ
ตายแล้ว ว่าจะมาหาคู่หาตัวตนซะงั้นนะกู
ใส่ทับไปเลยใส่ทับไปเลย <laughs> โพสโพสโพสน่ารักน่ารักหน่อยยิ้มใกล้ๆกันหน่อย
ที่เขาแบบเฮฮาน่ารักดีจนแบบบางครั้งหนูยังรู้สึกว่าเออหนูหนูนิ่งไปไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดวันนี้ให้เต็มสิบเนี่ยความประทับใจวันนี้
ความประทับใจ แปดจุดห้าได้ไหม
ได้
เฮ้ยเยอะน
อ่า
ได้ก็เยอะอยู่เยอะความประทับใจเต็มสิบคะแนนเนี่ยเยอะประทับใจน้องส้มโอให้ให้สักกี่คะแนน
ะ
สำหรับผมก็ให้สิบอยู่แล้วนะก็น่ารักดีก็เลยดีก็ใช่ผมก็อยากไปต่อเขานะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของอีกฝ่ายด้วย
อ่าฮะ
ถ้าอีกฝ่ายโอเคก็โอเคเดี๋ยวไว้คุยกันได้แต่ถ้าเกิดไม่ไม่โอเคแล้วก็โอเคไม่เป็นไรแล้ว
โอเค อือฮึอือฮึ เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่เนี่ยหันหลัง นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากไปต่ออยากแลก
อ่ะ
contact กันอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ ก็ให้หันมาว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากไปต่อนะครับให้เดินก้าวไปข้างหน้าเลยถ้าอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้นะครับผมนับหนึ่งถึงสามแล้วให้หันหลังกลับมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากไปต่อนะครับผมให้เดินก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับผม หนึ่ง สอง สาม
ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของน้องเขาแต่มันก็มันก็เป็นกันทุกคนแหละพี่ที่แบบว่าเวลาแบบอืมอยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเวลาพอเจอที่มันไม่สมหวังมันก็ เราก็เจ็บแล้วก็จะตั้งคำถามว่าทำไมวะอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างรวดเร็ว ก็สนุกมากๆ ได้ออกจากบ้านบ้าง
ได้ออกจากบ้านบ้างเออ
ใช่ได้มาเจอแบบพี่ๆ ได้มาเจอสังคมบ้าง